เช้าๆวันอังคารแบบนี้ครับพาคุณผู้ชมไปสดร้อนๆแบบของข้อที่จังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้สิพาไปชิมสำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ครับข้าวหน้าไก่หน้าเป็ดริมทางแบบเรียบง่ายนะครับรสชาติสิอร่อยปานใดไปติดตามในช่วงของอีสานพาแซบมื้อนี้ครับ
อีสานพาแซบแซบอีหลีเด้อ
สวัสดีค่ะอีสานพาแซบมื้อนี้ค่ะสิพาคุณผู้ชมนะคะมากินอาหารสไตล์บ้านริมทางที่เรียบง่ายอบอุ่นบริการดีร้านนี้เปิดทุกมื้อค่ะตั้งแต่ตอนเช้าฮอดค่ำนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนฮอดสองทุ่มเหมาะกับทุกช่วงเวลาไผอยากมากินตอนใดก็กินได้บ่ว่าสิรีบออกจากบ้านหรือว่าสิเป็นมื้อแลงนะคะหลังเลิกงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะร้านนี้คือร้านเจ๊กล้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวหน้าไก่ข้าวหน้าเป็ดทันทีที่เดินเข้ามาในร้านกลิ่นน้ำซุปตุ๋นหอมๆก็ลอยมาค่ะเป็นกลิ่นที่บอกได้เลยว่าหม้องนี้เพิ่นตั้งใจเฮ็ดจริงบ่แม่นอาหารสำเร็จรูปนะคะแต่เป็นการเคี่ยวเองทุกๆมื้อนั่นเอง มื้อนี้ค่ะสิพามากินสามเมนูหลักนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวหน้าไก่และก็ข้าวหน้าเป็ดเริ่มที่เมนูแรกค่ะกับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะไก่ตุ๋นชิ้นใหญ่ๆตุ๋นจนเนื้อนุ่มหนังบ่เละบ่มีกลิ่นสาบน้ำซุปรสชาติเข้มข้นสดร้อนๆคล่องคอหลายค่ะเป็นรสชาติที่สามารถกินได้เรื่อยๆบ่เลี่ยนเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ลวกมาแบบพอดีบ่แข็งบ่เละจนเกินไปเส้นมีหลายแบบให้เลือกนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทพิเศษอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะส่วนเมนูต่อไปค่ะบอกได้เลยว่ากินและจุกแน่นอนค่ะกับข้าวหน้าไก่มาพร้อมกับข้าวสวยฮ้อนๆไก่ตุ๋นนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆเป็นเมนูที่กินง่ายอิ่มไวค่ะเหมาะกับเป็นมื้อกลางเว็นสุดๆคันไผบ่อยากกินเส้นนะคะต้องสั่งเมนูนี้ให้ได้นั่นเองค่ะอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะคะที่หลายคนต้องสั่งซ้ำนั่นก็คือข้าวหน้าเป็ดเนื้อเป็ดชิ้นใหญ่ๆนะคะได้หลายจนอิ่มบางคนถึงกับต้องห่อกลับบ้านราคาข้าวหน้าเป็ดนะคะธรรมดาอยู่ที่ห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาทแถมเพิ่นบอกว่าใส่ใจทุกออเดอร์ค่ะและนี่คือเสน่ห์ของร้านอาหารท้องถิ่นค่ะที่เฮ็ดให้ลูกค้าหลายคนนี่ต้องกลับมากินซ้ำบ่ลังเลเลยทีเดียวคันไผกำลังแนมหาร้านกับข้าวแซ่บๆนะคะต้องแวะมากินให้ได้ที่ร้านเจ๊กล้วยก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะร้านตั้งอยู่บนถนนทุ่งโพติดกับร้านมนตรีการยางตรงข้ามกับพรชัยค่าออดิโอนะคะนอกจากนี้นะคะทางร้านก็ยังมีบริการส่ง เดลิเวอรี่ อีกนำนะคะพิมพ์ชื่อร้านค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นมื้อธรรมดานะคะอาจจะกลายเป็นมื้อโปรดของหลายๆคนนั่นเองค่ะอีสานพาแซ่บเทื่อหน้าสิพาคุณผู้ชมไปกินอีหยังฝากติดตามกันแน่เด้อค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อีสานพาแซบแซบอีหลีเด้อ